กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดช โหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อรับความเป็นสิริมงคลความร่ำรวยความโชคดีมีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดช โหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุรันตนุเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของคนราศีเมถุนครับในเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 21 ดาวพระพุธดาววาสนาของคุณจะสถิตที่เรือนมรณะเป็นการสถิตร่วมกันกับดาวพระเสาร์เจริญมรณะที่เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวพระเสาร์จึงให้คุณกับเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีเมถุนครับ แล้ว ดาวคู่พระพุธกับพระเสาร์นั้นเป็นดาวคู่สมพลในทางโหราศาสตร์พราหมณ์เรียกว่าดาวคู่มิตรรอง ส่งผลให้ นับตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 21 กุมภาพันธ์ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณอาจมีเหตุให้ต้องเดินทางข้ามเขตข้ามจังหวัดหรือการมีการเจรจาติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องซึ่ง มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับสมบัติมรดกอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินของมีค่า ของบุพการีหรือของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับคุณครับหรือผลประโยชน์อื่นใด ที่พร้อมจะหยิบยื่นมอบให้กับคุณด้วย และดาวคู่พระพุธพระเสาร์นั้นเป็นคู่สมพลจะช่วยส่งเสริมให้โชคชะตาชาวลัคนาราศีเมถุนให้คุณมีความขยันมีความโดดเด่นทางด้านการงานอาชีพครับโดดเด่นทางด้านการเจรจา การ ติดต่อประสานงานและการต่อรอง และอีกความหมายหนึ่งก็คือ เรื่องปัญหาหรืออุปสรรคหรือโรคภัยไข้เจ็บที่คุณกำลังเป็นกำลังกังวลอยู่นั้นจะได้ลดลงคลี่คลายหายไปครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีเมถุนคุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญกรรมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงานในเดือนกุมภาพันธ์ ยังคงสถิตที่เรือนกรรมะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในโหราศาสตร์พระเวทนั้นเป็นหังสโยคปัญจมหาบุรุษโยคช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณ ทางด้านเมตตาธรรมความโชคดีและการมีผู้อุปถัมภ์ครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณจะโดดเด่นในอาชีพหน้าที่การงานของคุณงานจะมีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานงานมีความก้าวหน้าครับ ส่งเสริมให้คุณมีสติมีความรอบคอบมีความขยันมีเทคนิควิธีการสามารถใช้ในการทำงานการประกอบอาชีพ รวมถึงคุณจะดวงดีมีโชคโดยผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์คุณจะคอยช่วยเหลือคุณครับ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท งานของคุณจะยังมั่นคงดีมีความก้าวหน้า และถ้าเป็นช่วงของการพิจารณาความดีความชอบ คุณก็จะมีโอกาสสูงที่จะได้รับเลือกโอกาสนั้นครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการ บริษัทธุรกิจส่วนตัวร้านค้า ช่วงนี้ธุรกิจเติบโตนะครับ มีโอกาสขยับขยายต่อยอดธุรกิจครับ ทั้งนี้ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เวลา 15:06 น.ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะของคุณจะเข้าสถิตที่เรือนสุภะที่แปลว่าความดีงามความก้าวหน้าผู้อุปถัมภ์ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรตรีโกณถึงลัคนา ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณจะมีเครดิตทางด้านการติดต่อสื่อสาร การเจรจา การติดต่อต่อรอง จากการงานอาชีพที่คุณทำอยู่ครับ เจรจาค้าคล่อง มีเสน่ห์ ทำการค้าการขายหรือธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทาง การรับส่งสินค้า การขายของออนไลน์ หรือธุรกิจเกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออก คุณจะโดดเด่น มียอดขายที่ดีมากขึ้นด้วยครับ แต่อาจต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพราะดาวได้ตำแหน่งเป็นพระเกษตร จะให้คุณแบบหย่อนและไม่ต่อเนื่องนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท ผลงานก็จะโดดเด่นเป็นที่นิยมของลูกค้า มีโอกาสเข้าตา ถูกตาต้องใจหัวหน้าเจ้านาย ผู้บังคับบัญชาครับ และคุณก็จะมีเกณฑ์มีโอกาสได้รับความดีความชอบ การขึ้นเงินเดือน การเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับของรางวัลเป็นพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งคุณต้องเพียรพยายามและอดทนรอสักระยะหนึ่งแล้วจึงจะได้รับผลนั้นครับ ทั้งนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ หากชาวลัคนาราศีเมถุน ต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือการทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน เป็นดวงชะตาพิเศษเพราะดาวพระจันทร์นี้โคจรเร็วย้ายราศีทุกๆ 2 วันครึ่งโดยประมาณครับ เราจะมาช่วยกันดูพิจารณาดวงเป็นช่วง เน้นข้อคิดข้อระมัดระวัง ช่วงที่ดาวการเงินของคุณสถิตที่เรือนทุสถานะ และพิจารณาที่การกะดาวแทนภพครับ โดยที่ดาวพระศุกร์ดาวแห่งการเงิน ช่วงนี้ธุรกิจเติบโตมีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีโชคและความสำเร็จทางด้านการเงิน โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าออนไลน์ การนำเข้าและส่งออกครับ ต่อมาช่วงวันที่ 14-15 กุมภาพันธ์ ดาวพระจันทร์ดาวเจริญการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุน เข้าสถิตที่เรือนอริ ได้มาตรฐานดวงเป็นนิจ ส่งผลให้การเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงวันที่ 14-15 นี้ ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจร้านค้า ช่วง2วันนี้อาจมีรายได้ที่ลดลงไปบ้าง หรือการมีรายจ่ายต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น โดยช่วง2วันนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับการขอสินเชื่อเพื่อการลงทุนเพิ่ม หรือการให้เครดิตกับการค้าคู่ค้าคู่สัญญาครับ และชาวลัคนาราศีเมถุนต้องไม่ใจอ่อนให้ใครมาหยิบยืมเงิน มีเกณฑ์สูงที่จะเป็นหนี้ศูนย์เสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพครับ ต่อมาวันที่ 18 กุมภาพันธ์เวลา 15:40 น.ดาวพระศุกร์ จะย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนกัมมะเรือนการงาน และเป็นการสถิตร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนกัมมะที่ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ครับ การสถิตร่วมกันนี้ทางเลขศาสตร์เรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคให้คุณโดดเด่นทางด้านโภคทรัพย์ครับ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ต่อไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนี้ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น จะมีเกณฑ์วาสนาที่ดี มีโชคทางการเงินจากการงานอาชีพที่คุณทำอยู่ครับ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท คุณก็จะมีโอกาสทำยอดขายทำผลงานนั้นได้ดี ได้รับค่าตอบแทนโบนัสคอมมิชชั่น หรือของรางวัลเป็นพิเศษตอบแทนด้วยครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัวร้านค้า คุณจะโดดเด่นเป็นที่นิยมของลูกค้าครับ มีโชคทางการเงินจากการทำธุรกิจ ค้าขายดีมีกำไร มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนด้วยครับ ทางนี้ในช่วงวันที่ 18 ถึง 19 กุมภาพันธ์ ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุน เข้าสถิตที่เรือนมรณะ ได้มาตรฐานดวงเป็นประ ที่แปลว่าอ่อนแอไม่ต่อเนื่อง ส่งผลให้การเงินในช่วงวันที่ 18 ถึง 19 นี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะฝืดเคืองหรือการมีรายจ่ายนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉินนะครับ ขอให้คุณแบ่งเงินไว้ใช้จ่ายให้ดีเป็นสัดเป็นส่วน วางแผนการเงินให้ล่วงหน้าและรอบคอบด้วยนะครับ และในช่วงวันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์ ดาวพระจันทร์จะเข้าสถิตที่เรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลจากการทำงาน ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมาก เป็นตำแหน่งมหาจักรอุจจาวิราช และเป็นปฐุมเกณฑ์โยกหลังแก่ลัคนา ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ ในช่วงวันที่ 24 ถึง 25 นี้ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการร้านค้า มีโอกาสได้รับเงินก้อนจากออเดอร์ใหญ่ๆ งานใหญ่ งานเหมางานพิเศษ ซึ่งคุณจะสามารถใช้ช่วงวันที่ 24 ถึง 25 นี้ เป็นวันดีในการติดต่อประสาน การติดต่อกับคู่ค้า ดีลงานเจรจาสัญญา มีโอกาสได้รับงานใหญ่ๆ ออเดอร์เหมาออเดอร์ใหญ่ๆ ซึ่งมีโอกาสทำได้สำเร็จง่าย เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ด้วยครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้หากชาวลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ช่วงวันที่ 1 ถึง 17 ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางป่าเรไรครับ หรือการทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 12 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระราหู หรือทำบุญบริจาคให้กับโรงพยาบาลศูนย์มะเร็ง โรงพยาบาลจิตเวชครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ และในช่วงวันที่ 18 กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือน ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือการทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ครองคนรัก ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังคงสถิตที่เรือนกัมมะ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ทางโหราศาสตร์พราหมณ์นั้นเรียกว่าเป็นหังสโยคปัญจมหาบุรุษโยค ช่วยส่งเสริมวาสนาด้านเมตตาธรรมและความโชคดีให้กับคุณครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นทางด้านความรักและเสน่หา ผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความสัมพันธ์ความรักจะยังมั่นคงดีครับ คุณจะได้รับการสนับสนุนทางด้านการงาน จากคู่ครองคนรักของคุณ หรือแปลได้ว่าคู่ครองคนรักของคุณ จะขยันทำมาหาเงิน สามารถมีงานทำเป็นหลักเป็นฐาน สามารถสร้างหลักฐานฐานะได้ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ครับ คู่ครองของคุณจะช่วยส่งเสริมคุณในการทำงาน การประกอบอาชีพ ให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน เป็นคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ครับ ทั้งนี้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์ ดาวแห่งความรักและเสน่หา จะสถิตที่เรือนสุภะของคุณ ตำแหน่งตรีโกณถึงลัคนาครับ ส่งผลในช่วงวันที่ 1 ถึง 17 กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากครับ ผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วความรักจะดีมากยิ่งขึ้น เพราะดาวความรักสถิตที่เรือนสุภะก็หมายถึงการมีความรักแบบสัมพันธ์ที่ดี ความรักแบบการอุปถัมภ์จะช่วยส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าให้กับคุณ เป็นความรักแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ ก็จะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจ ซึ่งคนคนนั้นอาจเป็นคนที่เคยศึกษาเล่าเรียนด้วยกันมาก่อนแล้ว หรือผู้ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ญาติของฝ่ายคุณแนะนำมาให้รู้จักกันด้วยครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้หากชาวลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือการทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในวันที่1ถึง17 กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์เข้าสถิตที่เรือนสุภะ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณ คือเลขเกี่ยวกับบิดา เลขเกี่ยวกับวันเกิด ปีเกิดของคุณพ่อ หรือเลขตำแหน่งงาน เลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของคุณครับ และดาวอีกหนึ่งดวงที่น่าสนใจคือดาวพระอังคาร เจ้าเรือนลาภะ ที่แปลว่าลาภผลที่ได้รับจากผู้อื่น ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระอังคารสถิตที่เรือนวินาศ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณ คือเลขเกี่ยวกับสิ่งของที่ชำรุด ที่เสีย หรือของที่หายไปของคุณครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์หากชาวลัคนาราศีเมถุน ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ หรือการทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 21 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยให้หน้าไปทางทิศเหนือครับ ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ